เพื่อนเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องขังและบอกนักโทษอย่างใจเย็นว่า คุณมีเวลาเหลืออยู่แค่สองเดือนหลังจากนั้น การประหารชีวิตจะถูกดำเนินการถ้าคุณมีความปรารถนาสุดท้ายใดๆบอกมาได้เลยเราจะพยายามทำให้สำเร็จ แต่ตัวนักโทษไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ขอร้องเขาเพียงแค่ยิ้มและพูดว่า ความปรารถนาสุดท้ายของผมคือผมอยากใช้ทุกคืน จนถึงวันที่ผมตายกับผู้หญิง เจ้าหน้าที่ชะงักตกใจเธอพูดว่า นั่นเป็นไปไม่ได้เราไม่สามารถพาผู้หญิงคนใดมาเพื่อสนองความปรารถนาแบบนี้ได้ แต่ตัวนักโทษมองตาเธอและพูดอะไรบางอย่าง หางที่กล้าหาญแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ เจ้าหน้าที่กำหมัดแน่นเธอโกรธแต่ยังควบคุมตัวเองได้ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอพูด ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสนองจินตนาการของนักโทษ แต่เขายังยืนยันความปรารถนานั้น ไม่เปลี่ยนแปลงคำถามคือเจ้าหน้าที่คนนั้นจะยอมทำตามความปรารถนาสุดท้ายนี้หรือไม่ เกิดอะไรขึ้นต่อไปคือเรื่องราวที่จะทำให้คุณตะลึงนี่เป็นเรื่องที่อิง จากเหตุการณ์จริงดูจนจบ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวแบบนี้อีกมาเริ่มกันเลย ความเย็นเยือกสีเทาของห้องขังถูกทำลายด้วยแสงไฟที่กระพริบด้านบนศีรษะของโรหัน เขานั่งนิ่งบนเตียงแคบ หลังพิงกำแพงชื้นมองไปในความว่างเปล่าห้องขังเงียบสงบมีเพียงเสียงพัดลมเพดานจากไกลๆ และเสียงโลหะกระทบกันเป็นครั้งคราวจากกระบองของยามแม้ว่าเขาจะอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ในดวงตาของโรหันมีความเป็นผู้ใหญ่แปลกๆที่เกิดจากความเจ็บปวด ความเสียใจและบางอย่างที่เรียกว่าการยอมรับ ในสถานีตำรวจด้านบนนักสืบยาสมินเดินอย่างรวดเร็ว ผ่านทางเดินถือแฟ้มบางๆอยู่ในมือสูงมั่นใจ และสวมเครื่องแบบสีกรมท่ายาสมินเพิ่งเข้าร่วมกองกำลังได้ไม่ถึงปีแต่ได้รับความเคารพจากรุ่นพี่เธอเป็นที่รู้จักในเรื่องความยุติธรรม ที่แน่วแน่วินัย ที่ไม่หวั่นไหว และความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบได้ลูกสาวของผู้อพยพเธอเติบโตในย่านที่ยากลำบาก และต่อสู้ผ่านระบบด้วยความมุ่งมั่นในใจของเธออาชญากรรม ไม่มีวันยอมรับได้ไม่ว่าใครจะเป็นผู้กระทำแต่คดีนี้รู้สึกแตกต่างเธอหยุดหน้าห้องขังและมองชื่อบนแฟ้ม โรหันมาลิกถูกกล่าวหาว่าฆ่าแม่ของตัวเองข้อหานี้ทำให้ชุมชนตกใจ และความรวดเร็วของการพิจารณาคดีแทบไม่เหลือช่องว่างให้สงสัยศาลตัดสินประหารชีวิตยาสมินเปิดประตูห้องขังและก้าวเข้าไปรองเท้าบูตอของเธอส่งเสียงกระทบพื้นคอนกรีตเบาๆโรหันค่อยๆหันหน้ามามองตาเธอใบหน้าของเขาสงบเกินไป โรหัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ไม่ใจร้ายคุณได้รับเวลาเพิ่มอีกสองเดือนก่อนที่คำพิพากษาจะถูกดำเนินการตามระเบียบของรัฐนักโทษประหารมีสิทธิ์ขอสิ่งสุดท้ายได้ถ้ามีอะไรที่คุณต้องการก่อนเวลานั้นบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เราจะดูว่าทำได้หรือไม่มีช่วงหยุดชะงักแล้วสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือโรหันยิ้มไม่ใช่การยิ้มเย้อหรือเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่เป็นรอยยิ้มที่สงบความปรารถนาสุดท้ายของผมเขาถามเบา ฮ่าฮ่า ใช่ยาสมินตอบพร้อมตั้งตัวรับคำขอที่อาจจะเจ็บปวดหรือเต็มไปด้วยอารมณ์โรหันมองตรงเข้าไปในดวงตาของเธอและพูดว่าผมอยากใช้ทุกคืนจนถึงวันประหารกับผู้หญิงที่บริสุทธิ์คำพูดนั้นเหมือนการตบหน้ายาสมินกระพริบตาตกตะลึงเขาพูดอย่างนั้นจริงๆหรือเธอยืดตัวตรง นั่นไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเธอพูดอย่างเฉียบขาดคุณเข้าใจไหมว่าเราไม่สามารถพาผู้หญิงมาให้ได้ก่อนที่เธอจะพูดจบโรหันขัดขึ้นด้วยความสงบที่น่าตกใจแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ ยาสมินกำหมัดแน่น อะไรนะ เธอถามด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อ คุณถามว่าผมต้องการอะไรผมตอบแล้ว โรหันพูดน้ำเสียงราบเรียบ คุณเป็นผู้หญิงคุณยังไม่แต่งงานผมเดาว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจถ้ามันเกี่ยวกับการทำตามความปรารถนาสุดท้ายของผมจริงๆแล้วอะไรที่ขัดขวางคุณ ใบหน้าของยาสมินร้อนเผาไม่ใช่ เพราะความเขินอายแต่เพราะความโกรธเธออ้าปากจะต่อว่า แต่หยุดตัวเองไว้นี่คือนักโทษคนที่กำลังจะถูกประหารการเสียการควบคุมตัวเองต่อหน้าเขาไม่ใช่ทางเลือก เธอสูดลมหายใจช้าๆ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอพูดเย็นชา ไม่ใช่คนที่มาสนองจินตนาการของอาชญากร เข้าใจแล้ว โรหันพูดพร้อมพยักหน้าเล็กน้อย งั้นผมจะรอบางทีระบบอาจเปลี่ยนใจ ยาสมินจ้องเขาด้วยสายตาแข็งกร้าว คิดอะไรที่สมเหตุสมผลกว่านี้ แต่โรหันเพียงพิงกำแพงอีกครั้งรอยยิ้มจางๆยังอยู่บนริมฝีปาก ผมเลิกแล้ว ยาสมินหันหลังและเดินออกไปความคิดปั่นป่วนเธอเคยจัดการกับโจรค้ามนุษย์ อาชญากร ที่ใช้ความรุนแรงแต่คำขอของชายคนนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงในแบบที่เธออธิบายไม่ได้เมื่อปิดประตูเธอบอกตัวเองว่าเธอจะไม่สนใจเรื่องไร้สาระของเขาอีกแต่คืนนั้น ขณะที่เธอทบทวนแฟ้มของเขาในสำนักงานเงียบๆเธอพบว่าตัวเองจ้องรูปถ่ายของเขานานกว่าปกติ ไม่กี่วันต่อมาผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้ามาในสถานีตำรวจ พร้อมร้องไห้ยาสมินกำลังนั่งที่โต๊ะตรวจรายงานการโจรกรรมเมื่อได้ยินความโกลาหลผู้หญิงคนนั้นอายุราว สี่สิบ ปีกอดกระเป๋าที่ฉีกขาดดวงตาแดงจากความตื่นตระหนกเจ้าหน้าที่มีคนบุกเข้าไปในบ้านของฉันทุกอย่างหายไปเครื่องประดับเงินออมแม้แต่นาฬิกาของสามีที่เสียไปแล้วยาสมินลุกขึ้นทันทีและปลอบผู้หญิงคนนั้น ไม่ต้องกังวลเขาบอกที่อยู่ของคุณและสิ่งที่น่าสงสัยที่คุณเห็นมา หลังจากสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนสองนายไปตรวจสอบยาสมินตัดสินใจรอที่สถานีมีเพียง เธอกับโรหันอยู่ในสถานีตอนนี้พนักงานคนอื่นออกไปปฏิบัติหน้าที่ท้องฟ้าด้านนอกเปลี่ยนเป็นสีส้มท้องฟ้าต่ำลงเงายาวทอดผ่านพื้นกระเบื้อง ยาสมินรู้สึกกระสับกระส่ายเดินไปตามทางเดินมุ่งหน้าไปยังห้องขังของโรหันอาจเป็นความเบื่อความอยากรู้หรือบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ที่ดึงเธอกลับไปเขานั่งอยู่ในท่าเดิมหลังพิงกำแพงขาขัดกันเขามองขึ้นและยิ้มเมื่อเธอเข้าใกล้ผมเริ่มสงสัยว่าคุณจะกลับมาหรือเปล่าเขาพูดฉันไม่ได้มาสำหรับความสนุกของคุณยาสมินตอบอย่างฉุนเฉียวฉันมาถามคุณไม่รู้สึกอะไรเลยหรือคุณถูกตัดสินประหารเพราะฆ่าแม่ของตัวเองแต่คุณนั่งยิ้มอยู่ที่นี่เหมือนมันเป็นเกม ดวงตาของโรหันมืดลงเล็กน้อยรอยยิ้มจางลงคุณเคยคิดไหมเขาพูดช้าๆว่าบางทีผมอาจไม่ได้ทำอย่างที่เขากล่าวหายาสมินขมวดคิ้วหลักฐานชัดเจน แม่ของคุณถูกพบว่านอนจมกองเลือดคุณยืนอยู่ที่นั่นถือไม้ที่มีเลือดคุณไม่ได้ปกป้องตัวเองในศาลผมช็อกโรหันตอบเสียงนุ่มนวลแม่ผมคือทุกสิ่งผมได้ยินเธอกรีดร้องแล้วรีบวิ่งไปมีคนตีเธอไปแล้วผมหยิบไม้จากข้างนอกเพื่อปกป้องเธอแต่เมื่อผมเข้าไปถึงมันสายเกินไป ยาสมินไม่ได้ตอบทันทีเสียงของเขารู้สึกจริงเกินไปแต่เธอเรียนรู้มานานแล้วว่าจะไม่ถูกชักจูงด้วยอารมณ์ แล้วทำไมคุณไม่พูดในศาลผมตื่นตระหนก เขาตอบ ผมคิดว่ามันจบแล้ว และบางทีบางทีผมอาจไม่สนใจถ้ามันจบลง ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะยาสมินไม่ใช่เจ้าหน้าที่และโรหันไม่ใช่นักโทษพวกเขาเป็นเพียงสองคนในห้องที่ติดกับดักในแบบของตัวเอง โทรศัพท์ของเธอสั่นข้อความจากหน่วยลาดตระเวนการโจรกรรมที่บ้านผู้หญิงคนนั้น เป็นการจัดฉากลูกชายของเธอขโมยเงินจากตู้และใช้ไปกับการพนันคดีปิด ไม่มีการจับกุมยาสมินเก็บโทรศัพท์และมองกลับไปที่โรหัน โลกนี้เต็มไปด้วยคำโกหกใช่ไหม เธอพึมพำโรหันยิ้มจางๆ ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้ว ต่อมาในเย็นวันนั้นจดหมายอย่างเป็นทางการมาถึงที่โต๊ะของยาสมิน จากสำนักงานผู้คุมเขตระบุว่า หากโรหันมีความปรารถนาสุดท้าย และสามารถทำให้เป็นจริงได้ในกรอบกฎหมาย และศีลธรรมหน่วยงานควรพยายามทำให้สำเร็จเธอจ้องกระดาษหัวใจเต้นเร็วขึ้น เช้าวันต่อมา เธอนำชามาให้โรหันที่ห้องขังสิ่งที่เธอไม่เคยทำกับนักโทษมาก่อนเขามองที่ถ้วยชาแล้วมองเธอ คุณใจดี เขาพูด นั่นอันตรายในที่แบบนี้ คุณยังมีเวลาสองเดือน เธอพูดยื่นชาให้เขา นี่ไม่ได้หมายถึงอะไร เขารับถ้วยจิบช้าๆแล้วมองตาเธอ ความปรารถนาที่ผมบอกคุณมันยังเหมือนเดิม ยาสมินไม่ได้พูดเธอยืนนิ่งเขาพูดต่อ ผมเห็นคนมากมายมาแล้วไปยามเจ้าหน้าที่นักบวชแต่เมื่อคุณเข้ามาวันแรกบางอย่างเปลี่ยนไปคุณไม่ได้มองผมเหมือนผมเป็นสัตว์ประหลาดคุณมองผมเหมือนผมเป็นมนุษย์ เธอมองลงที่รองเท้าบูทต่อหัวใจเต้นแรง นั่นไม่ได้หมายความว่าผมเห็นด้วยกับคุณ ไม่ โรหันพูดลุกขึ้นช้าๆ แต่คุณก็ไม่ได้เดินหนี ยาสมินหันหลังและเดินออกไปอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าดังก้องเธอไม่เข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นนี่ไม่ถูกต้องเธอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเธอไม่ควรรู้สึกอะไรกับนักโทษประหารเธอไม่ควรสบตาเขา แต่คืนนั้นในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอยังคงเห็นหน้าเขาความสงบแปลกๆความซื่อสัตย์ที่แตกสลาย และบางสิ่งที่ลึกซึ้งในใจที่เธอไม่อยากตั้งชื่อเริ่มก่อตัวฝนตกกระทบหน้าต่างสถานีตำรวจคืนนั้นเบาๆและเป็นจังหวะเหมือนหัวใจในความมืดพายุกำลังก่อตัวเหนือเมืองพายุที่สะท้อนถึงพายุในใจของยาสมิน หลายวันเธอต่อสู้กับความวุ่นวายภายในความเห็นอกเห็นใจที่เพิ่มขึ้นความสับสน และแรงดึงดูด ทางอารมณ์ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะรู้สึกต่อคนอย่างโรหันนักโทษที่ถูกตัดสินประหารแต่เขาไม่เหมือนคนอื่นมีบางอย่างที่ซื่อสัตย์อย่างน่าตกใจเกี่ยวกับเขาบางอย่างที่เปราะบางดิบและมนุษย์ และความเป็นมนุษย์ที่อันตรายนั้น เริ่มทำลายกรอบของยาสมินกรอบที่เธอสร้างมาหลายปี ในฐานะผู้หญิงในวงการบังคับใช้กฎหมายผู้หญิงในโลกที่เรียกร้องให้เธอต้องมั่นคง เย็นวันนั้นเธอยืนหน้ากระจกในห้องล็อกเกอร์ถอดเครื่องแบบเป็นครั้งแรก ในรอบหลายวันผมยาวสีเข้มของเธอปล่อยลงไหล่เธอสวมส่าหรีเรียบง่ายสง่างาม และสุภาพแต่รู้สึก ไม่คุ้นเคย ไม่มีตราตำรวจติดที่เข็มขัดปืนถูกเก็บล็อกไว้เธอไม่ใช่นักสืบยาสมินคืนนี้เธอเป็นเพียงผู้หญิง เมื่อนาฬิกาตีเที่ยงคืนยาสมินปลดล็อกประตูทางเดินไปยังห้องขังเงียบๆไม่มีใครอยู่ที่นั่นคนอื่นๆหลับหรือออกลาดตระเวนยามค่ำคืนสถานีว่างเปล่ามีเพียงเสียงพายุจากไกลๆและเสียงรองเท้าแตะของเธอบนพื้นกระเบื้องเธอมาถึงห้องขังของโรหันเขายังตื่นอยู่เมื่อเห็นเธอในสารีสีครีมคลิปตกแต่งด้วยทองดวงตาของเขาเบิกกว้างไม่ใช่เพราะตัณหาแต่เป็นความรู้สึกใกล้เคียงกับความประหลาดใจคุณมาเขากระซิบ ยาสมินไม่ตอบเธอเพียงปลดล็อกประตูและก้าวเข้าไปชั่วขณะหนึ่งพวกเขายืนเงียบมองหน้ากันไม่มีกุญแจมือไม่มีกฎไม่มีเครื่องแบบเพียงสองคนในช่วงเวลาที่ไม่ควรมีอยู่คุณขอความปรารถนาสุดท้ายเธอพูดเบาๆฉันมาที่นี่เพื่อให้สิ่งนั้นแต่ไม่ใช่ในฐานะผู้คุมเพียงแค่ยาสมินโรหันพยักหน้าอารมณ์ฉายในดวงตาผมไม่เคยคาดหวังว่าคุณจะมาฉันก็เหมือนกันเธอยอมรับ คืนนั้นภายในกำแพงหินของเรือนจำที่สร้างไว้สำหรับผู้ถูกตัดสินมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่ท้าทายระเบียบเหตุผลและทุกสิ่งที่ยาสมินเชื่อเกี่ยวกับความยุติธรรมและหน้าที่พวกเขากอดกันในความเงียบสื่อสารผ่านการสัมผัสความอบอุ่นและความสิ้นหวังเงียบๆของสองวิญญาณที่พบสิ่งที่จริงในสถานที่ที่หมายถึงจุดจบ หลังจากนั้นพวกเขานั่งด้วยกันบนพื้นหลังพิงกำแพงมองหน้าต่างที่มีลูกกรงเล็กๆที่แสงจันทร์พยายามส่องผ่านเมฆผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนโรหันพูดเงียบๆผมหมายถึงสิ่งที่ผมพูดคุณไม่ได้มองผมเหมือนผมเป็นสัตว์ประหลาดยาสมินมองเขาสีหน้าเธออ่านไม่ออกเพราะฉันไม่คิดว่าคุณเป็นเขาหันมามองเธอแล้วทำไมไม่มีใครเชื่อผม บางทีเพราะไม่มีใครสละเวลาฟัง และเธอก็ฟังเป็นเวลาสองชั่วโมงต่อมายาสมินฟังขณะที่โรหันระบายความจริงลงในความเงียบเรื่องราวของคืนนั้นเขากลับบ้านและพบแม่ของเขากรีดร้องชายคนหนึ่งหนีออกไปทางประตูหลังและเลือดไหลรอบตัว เธอเขาวิ่งตามชายคนนั้นแต่กลับมาไม่ทันเขาหยิบไม้ที่อยู่ใกล้ๆในความสับสนและตื่นตระหนก และเมื่อชาวบ้านเห็นเขาพวกเขาเห็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีอาวุธและผู้หญิงที่เลือดไหลเขาพยายามอธิบายในการสอบสวนครั้งแรกแต่ความตื่นตระหนกทำให้เขานิ่งระบบดำเนินการเร็วเกินไปไม่มีทนายที่สนใจจริงๆชะตากรรมของเขาถูกตัดสินก่อนที่เสียงของเขาจะดังถึงผิวน้ำ คอของยาสมินตีบตันเป็นครั้งแรกในอาชีพเธอรู้สึกอับอายไม่ใช่เพราะเธอข้ามเส้นแต่เพราะเส้นนั้นถูกวาดในที่ผิด เช้าวันต่อมายาสมินไปหาหัวหน้าและเรียกร้องให้มีการสอบสวนใหม่ เธอยื่นคำร้องโต้แย้งต่อหน้าผู้พิพากษายื่นรายงานของตัวเองเพื่อนร่วมงานซุบซิบผู้บังคับบัญชายกคิ้วแต่เธอไม่หยุดเธอจ้องตาคนที่เธอรู้ว่าพูดความจริงสัปดาห์ผ่านไปการสอบสวนเปิดใหม่พยานถูกเรียกตัวรายงานนิติวิทยาศาสตร์ถูกวิเคราะห์ใหม่และแล้วก็มีจุดเปลี่ยนลายนิ้วมือจากไม้ไม่ตรงกับของโรหันมันตรงกับอาชญากรที่รู้จักซึ่งหายตัวไปในคืนฆาตกรรมคดีคลายออกฆ่าตกตัวจริงถูกพบจับกุมและสารภาพโรหันถูกประกาศว่าไร้ความผิดศาลยกเลิกโทษเขาเป็นอิสระ พระ เมื่อพระอาทิตย์ตกในวันที่เขาเดินออกจากศาลเป็นคนอิรักครั้งแรกในรอบปียาสมินรออยู่นอกศาลในชุดธรรมดาไม่มีตราตำรวจไม่มีเครื่องแบบเพียงรอยยิ้มเขาเดินมาหาเธอช้าๆยังไม่แน่ใจว่านี่คือความจริงผมไม่รู้จะพูดอะไรเขาพึมพำงั้นก็ไม่ต้องพูดเธอพูดเดินไปข้างหน้าและจับมือเขาแค่ใช้ชีวิต สามเดือนต่อมาในพิธีเงียบๆที่มีเพียงเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานเข้าร่วมยาสมินและโรหันแต่งงานกันเธออายุมากกว่าเขาสามปีแต่พวกเขาไม่สนใจเขาเคยถูกตัดสินประหารเธอเคยกลัวที่จะรู้สึกและตอนนี้ทั้งคู่เป็นอิสระจากอดีตจากความกลัวจากชะตากรรม ชีวิตแต่งงานนำความสงบแปลกๆมาสู่ยาสมินและโรหันไม่ใช่ความรักที่ยิ่งใหญ่หรือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่ามิตรภาพเงียบๆความเข้าใจที่ทั้งคู่ไม่เคยรู้มาก่อนพวกเขาแต่ละคนรอดจากสิ่งที่โหดร้ายและน่าสลดและตอนนี้ในอพาร์ตเมนต์สองห้องนอนเรียบง่ายที่ชานเมืองพวกเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะหายใจอีกครั้ง โรหันเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ที่ศูนย์ช่วยเหลือทางกฎหมายช่วยเหลืออดีตนักโทษในการใช้ชีวิตหลังเรือนจำยาสมินยังคงอยู่ในกองกำลังแต่ขอเปลี่ยนไปทำงานในฝ่ายกิจการภายในห่างจากงานจับกุมและอาชญากรรมบนท้องถนนห่างจากสถานที่ที่ยังคงสะท้อนความทรงจำของโรหันหลังลูกกรงวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเขาทำอาหารด้วยกันโต้เถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นโซฟาควรหันไปทางไหนหรือจะปลูกทิวลิปหรือมะลิณระเบียงบางครั้งพวกเขาหัวเราะจนน้ำตาไหลบางครั้งในกลางคืนยาสมินพบว่าโรหันนั่งเงียบๆในห้องนั่งเล่นมองแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามา ความบอบช้ำจากเรือนจำยังไม่จางหาย แต่พวกเขากำลังเยียวยาช้าๆแต่แน่นอนแล้วจดหมายก็มาถึงในวันอังคารไม่มีชื่อไม่มีที่อยู่ผู้ส่งเพียงซองจดหมายธรรมดาที่ถูกสอดไว้ใต้ประตูยาสมินหยิบมันขึ้นมาโดยไม่ได้คิดอะไรขณะกลับจากวิ่งตอนเช้าเธอเปิดมันคิดว่าเป็นใบเรียกเก็บเงินหรือใบปลิวโฆษณาแต่สิ่งที่เธออ่านทำให้เธอชะงัก คุณปล่อยฆาตกรผมยังไม่จบกับเขา กระดาษหลุดจากมือเธอและร่วงลงพื้นเธอหยิบมันขึ้นมาอีกครั้งสแกนทุกตารางนิ้วไม่มีลายนิ้วมือไม่มีลายมือเพียงคำพูดที่พิมพ์อยู่ตรงกลางอย่างเด่นชัดความคิดของยาสมินเข้าสู่โหมดยุทธวิธีทันทีมีคนตามเธอหรือโรหันหรือไม่นี่เป็นเรื่องล้อเล่นข่มขู่หรือแย่กว่านั้นอาจเป็นชายที่ฆ่าแม่ของโรหันจริงๆคนที่พวกเขาคิดว่าถูกจับไปแล้ว เธอลังเลว่าจะบอกโรหันหรือไม่เมื่อเขากลับเข้ามาในวันนั้น ถือถุงของชำพร้อมรอยยิ้มเธอฝืนยิ้มตอบแต่รอยยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตา คืนนั้นขณะที่พวกเขากินข้าวเย็นโรหันสังเกตเห็นความเงียบของเธอเกิดอะไรขึ้นเขาถามเบาๆเธอลังเลชั่วครู่แล้วเลื่อนซองจดหมายไปให้เขาเขาอ่านมันครั้งหนึ่งแล้วอีกครั้งมือของเขาสั่นเล็กน้อยคุณคิดว่าเป็นเขาเขากระซิบฉันไม่รู้เธอพูดแต่ฉันจะไม่เสี่ยง ในสัปดาห์ต่อมายาสมินเปิดแฟ้มอย่างเงียบๆเธอติดต่อทีมนิติวิทยาศาสตร์ของเขตขอรายงานที่ถูกปิดผนึกจากระบบเรือนจำเธอถึงขั้นไปเยี่ยมชายที่ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมแม่ของโรหันชายผอมแห้งชื่อคามาเอลิสเขาสารภาพใช่แต่ตอนนี้วิธีที่เขาพูดเหมือนเขาไม่จำได้ว่าทำไมคนบอกว่าผมทำเขาพึมพำดวงตาว่างเปล่าบางทีผมทำบางทีผมไม่ได้สิ่งต่างๆมันพร่ามัวเมื่อคุณเมายาวนานความรู้สึกเย็นเยือกก่ออยู่ในอกของยาสมินถ้าคนผิดถูกตัดสินอีกครั้งล่ะถ้าการปล่อยตัวของโรหันไม่ใช่จุดจบของเรื่องแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นค่ะ องค์สิ่งที่บิดเบี้ยวมากกว่านี้ คืนนั้นขณะที่พายุพัดมาและไฟกระพริบในอพาร์ตเมนต์ยาสมินนั่งตื่นมองจดหมายอีกครั้งคำว่าผมยังไม่จบกับเขาเหมือนกระซิบออกจากหน้ากระดาษเธอลุกขึ้นเงียบๆและล็อกทุกหน้าต่างทุกประตู เธอตรวจดูการหายใจของโรหันขณะที่เขานอนหลับสงบสงบเงียบแต่ลึกๆแล้ว ยาสมินรู้ว่ามีบางอย่างกำลังมาและครั้งนี้เธอจะต้องปกป้องไม่เพียงแค่ความจริงแต่รวมถึงความรักด้วย ถ้าพวกคุณอยากได้ตอนที่สองของเรื่องนี้บอกมาในคอมเมนต์ความผูกพันแปลกๆระหว่างตำรวจและนักโทษประหารเรื่องราวของความจริงอารมณ์ และการเลือกที่ไม่คาดคิดถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และอยู่กับเราเพื่อเรื่องราวเพิ่มเติมดูแลตัวเองให้ดีปลอดภัยไว้ก่อน